สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ เกมการแข่งขันฟุตบอลรายการทัวร์นาเมนต์ PES Crazy Super League นะครับ อีกคู่หนึ่งของกลุ่ม A นะครับผม อันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับผม เป็น full match เกมการแข่งขันนะครับ การเจอกันของกลุ่ม A อีกคู่หนึ่งก็คือน้องเกม สุนัขผู้ล่าเหยื่อครับฉายานี่ยาวมากครับ ส่วนทางด้านเจอกับทางด้านท่านไอซ์ราชันแห่งคลองจิกนะครับ ท่านไอซ์นี่ก็เป็นทีม ชาติไทยนั่นเองครับ เป็นทีมชาติไทยส่วน เกมก็จะเป็นอีกฉายาหนึ่งคือว่าเกมเบนฟิก้านั่นเองครับตรวจสอบค่าพลังกันเป็นที่เรียบร้อยไม่เกิน 3,500 นั่นเองครับ สองทีมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ ได้เปรียบเสียเปรียบกันนั่นเองนะครับผม เข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผม ทีมชาติไทยเป็นของท่านไอซ์ ครับไอซ์ ราชันแห่งคลองจิกชื่อยาวครับชื่อยาวมาก เกมเบนฟิก้านะครับผมก็จะเป็นทีม เบนฟิก้านั่นเองโอเคครับมาเข้าสู่เกมการแข่งขันกันได้เลยนะครับผม นัดแรกจะเป็นอย่างไรครับผมจะเป็นอย่างไร นี่ครับ เริ่มเคลียร์ก่อนเป็นทีมชาติไทยของไอซ์นั่นเองชุดสีน้ำเงินนะส่วนเบนฟิก้าเป็นสีแดงของเกมนั่นเองครับเกมกับไอซ์ครับ เกมจะบุก ทางด้านไอซ์จะบุกทางขวาซ้ายไปขวาเนาะส่วนเกมจะบุกทางขวาไปซ้ายก็ดูเสื้อสีแดงนั่นเองของเกมนะเป็นไอซ์ครับบุกมาก่อนครับจังหวะนี้แทงทะลุมาครับโอ้โหย้อนหลังไปนิดนึงครับเอาเกมตัดบอลได้ครับเกมตัดบอลได้ เอาเจอสตันครับเอาแย่งบอลมาได้ครับสำหรับทางด้านไอซ์แทงทะลุเผื่อมาครับมาริมเส้นครับจะครอสเข้ามาติดบล็อกครับติดบล็อกของเกม แทงมาจังหวะนี้ ยังโดนดักไว้ได้ครับเจอ pressing ครับเจอท่านไอซ์ pressing cross เข้ามาลูกนี้จังหวะโชว์มงโอ้โหวิดไปนิดเดียวครับผมวิดไปนิดเดียวครับโอ้โหมงวืดไปนิดเดียวครับ เป็นจังหวะลุ้นครั้งแรกของท่าน ไอซ์นั่นเอง น้องเกม เขี่ยสั้นๆมาครับผม ริมเส้นต่อบอลเท้าสู่เท้าครับต่อบอลเชื่อมเกมกันนะครับเปลี่ยนแกนมาทางฝั่งขวา แตะบอลยาวไปนิดนึงครับเอาเจอไอซ์ตัดไว้ได้ไอซ์แทงขนานเส้นเข้ามา บริเวณริมเส้นครับโอ้โหเป้าหมายคือครอสเข้ามาลูกนี้มงโอ้โห เกือบไปครับผม จังหวะนี้ฮะ เกือบไปนิดเดียวครับผม โอ้ ยังไม่เข้ากรอบครับเคลียร์เล่นบอลสั้นเหมือนเดิมนะครับออกมาทางฝั่งขวาโอ้โหล้นไปนิดเดียวครับ ไม่ทันนะครับจอร์ดี้อัลบาของเกมนั่นเองนะครับ ครับจังหวะนี้ครับเล่นบอล ต่อบอลเจอเกมตัดได้ครับโอ้โหลูกนี้ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของไอซ์ ราชัน ของจริงเนาะจะเป็นทุ่มเข้ามานะฮะ ครับทุ่มเข้ามาริมเส้นครับใช้วิธีการครอสจากริมเส้นเข้ามาครับแต่ติดบล็อกของเกม สกัดไว้ได้ฮะ เสมอกันยังสูสีครับ 0-0 อยู่นะฮะ ลูกเตะมุมของไอซ์นะครับผมจะเล่นสั้นหรือไม่ครับและแคมนะครับ เท้าช่างทองโยนเข้ามาลูกนี้ครับมงสกัดไม่ได้ครับเกมแล้วก็ยิงสวนเข้าไปโอ้โหเซฟไว้ได้ครับเกมครับ เกมเซฟไว้ได้จะได้โต้สวนไหมโอ้โหโดนสกัดไว้ได้ฮะ วันนี้ มาครับเกมจะทุ่มเร็วเข้ามาครับโอ้โหแต่ทุ่มไม่แม่นเท่าไหร่ครับเจอท่านไอซ์ตัดบอลไว้ได้ครับจังหวะนี้ แตะบอลเข้ามาโอ้โหเจอยังสกัดไว้ได้ครับ รูปเกมนี้ รู้สึกว่าไอซ์จะมีโมเมนตัมที่ดีกว่านะครับในการกดดันนะครับกดดันเข้าใส่ครับ พยายามจะโต้กลับครับ จังหวะนี้โดนดักไว้ได้อีกแล้วครับแทงทะลุช่องมาครับท่านไอซ์แล้วก็หลุดเข้ามายิงโก ซูโท โอ้โห จังหวะนี้ครับ นำไปแล้วครับท่านไอซ์นาทีที่30นาที29 29 30เองครับ เอาเกมกลับมาเป็นบอลของท่านไอซ์อีกแล้วครับจังหวะนี้จ่ายเพื่อมาครับจะแทง จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ครับ คืนหลังไปครับจังหวะนี้ของท่านเกม ทางขวาครับจังหวะนี้ครับออกมาพื้นที่ได้เปรียบครับจังหวะนี้ได้โต้หรือไม่ เคาะมาจังหวะนี้โดนตัดไว้ได้ นี่กระชากมาครับไอซ์ตัดบอลได้ไอซ์มีพื้นที่ครับมีขอบอลแล้วโอ้โหจ่ายย้อนหลังไปนิดนึงครับ เกมตัดบอลไม่ได้ครับเคลียร์บอล ออกมาได้โอ้โหยังโดน pressing อย่างหนักครับโดนบีบทางครับจังหวะนี้ ดักบอลไว้ได้ครับจังหวะนี้ แตะมาโอ้โห ตัดลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่า จังหวะไหนเอ่ย ลูกฟาวล์ล้ำหน้า เขาจงจังหวะฟาวล์ของทางด้านของ เกมเนาะ เล่นสั้นครับไอซ์เล่นสั้นครับเคาะมาริมเส้นอีกแล้วครับใช้วิธีการครอสเข้าไปลูกนี้จะมามงโก ซูโท โอ้โหนำไปแล้ว2-0นะครับนาทีที่43นะครับเอาละครับสถานการณ์ของเกม ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับจะต้องแก้เกมมาให้ดีนะครับ กดดันอย่างหนักครับจังหวะนี้ครับมาอีกแล้วไอซ์ตัดบอลได้อีกแล้วครับจังหวะนี้ ติดบล็อกครับ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกนะครับผม มาก็ยังโดนดักได้อยู่ ครับผม ครับช่วงเวลาแรกนะครับ ไอซ์ท่านไอซ์ก็นำไปอยู่ไอซ์ราชันคลองจิกนะครับก็นำไปอยู่2-0มีการแก้เกมกันเล็กน้อยเนาะ ทางด้านเกมก็ต้องมีการแก้เกมเนาะ สุนัขผู้ล่าเหยื่อนะฮะ ฉายาแต่ละคนยาวมากๆไม่รู้จะ ไม่ต้องเรียกชื่อเล่นไว้ก่อนนะครับ มาครับ เกมจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับจังหวะนี้อย่าเสียบอลง่ายครับเกม ตัดไว้ได้ครับโอ้โห ลวงมาเกมก็พยายามจะเล่นบอลเท้าสู่เท้านะครับ แต่ใช้ความแม่นยำครับพยายามเล่นบอลอย่างมากจังหวะเนาะ มาโอ้โหโดนลุมสองโดน press ครับโดน pressing ฮะ ทางด้านไอซ์ใช้วิธีการ pressing แย่งบอลเข้ามานะครับ ตัดบอลมาได้ครับออกมาทางฝั่งซ้ายครับ ริมเส้นมาครับกระชากมาแล้วครับ กระชากมาแล้วครับกระชากมาโอ้โหกระชากมาริมเส้นครับไม่มีใครเข้าสกัดครับลูกนี้จังหวะ tap in เข้ามาโอ้โหติดบล็อกได้อยู่ครับตรงนี้ต้องเคลียร์บอลออกไปครับเกมต้องเคลียร์บอลออกไป วางยาวขึ้นมาครับ โอ้โหยังโดนตัดเก็บบอลไว้ได้ครับ ช่วยกันได้ดีครับสำหรับทางด้านของ ไอซ์นะครับติดบล็อกครับเกม ติดบล็อกเกมอีกแล้วครับจะตัดบอลมาเป็นจังหวะ transition สวนได้หรือไม่ เอาครับจังหวะนี้ วางบอลลึกขึ้นมาครับจังหวะนี้ต้องโต้ครับโอ้โหโดนดักไว้ได้ครับ โดนดักไว้ได้ดีครับตัวเซนเตอร์ของทางด้านไอซ์นะครับผม พยายามติดประสานงานกันครับจังหวะนี้โอ้โหโดนบีบพื้นที่ครับโอ้โหโดน pressing อย่างหนักเลยครับโอ้โหแล้วก็ตัดบอลไปได้ transition มาเป็นเกมรุกแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟมือเดียวครับจังหวะนี้โอ้โห เซฟไว้ได้อย่างได้ด้วยบิดครับบีบทันกันแล้วครับ นี่เกมต้องโต้กลับบ้างครับเกมโอ้โหโดนบีบครับต้องกระดกข้ามมาพื้นที่บ้างโอ้โห ไอซ์บีบพื้นที่ได้ดีครับ ไอซ์แล้วก็แทงทะลุมาครับจังหวะนี้ต้องตัดบอลแย่งบอลไปจากเท้าได้ครับตรงนี้พยายามตัดบอลเข้าในครับ เกมแทงมาในพื้นที่ว่างจังหวะนี้ครับต่อบอลเท้าสู่เท้ามาจังหวะนี้ ได้สุดแทงทะลุโอ้โหแทงไม่ทันครับแทงทะลุไม่ทันครับตรงนี้จะเป็นจังหวะสวนวิเสียบสกัดไว้ได้ฮะ ก็ยังโต้ไม่ได้ถนัดถนีนะครับสำหรับเกมสุนัขผู้ล่าเหยื่อนะฮะ การแก้เกมกันเล็กน้อยนะสำหรับ ไอซ์ราชันแห่งคลองจิกนะฮะ การแก้เกมแก้เทคนิคกันเล็กน้อยเนาะ ครับผม การเปลี่ยน นะครับผม มีการเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ รอสักครู่นะครับผม โค้ชกำลังเปลี่ยนแท็กติกวิธีการเล่นอยู่นะครับ ก็ใช้วิธีการ สำหรับ ไอซ์ราชันคองจิกก็ใช้วิธีการ pressing เข้าแย่งบอลนะครับก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับในการที่จะสกัดแล้วก็แย่งบอลกลับมาใน transition เป็นเกมบุกเนาะ ได้2ประตูแล้วนะครับในการเปลี่ยนก็เกิดขึ้นนะครับผม ก็ยังเป็นเกมรุกของไอซ์อยู่ไอซ์ ราชันคองจิกไอซ์คองจิก เรียกสั้นๆนะครับไอซ์คองจิกแล้วกันนะ ไอซ์คองจิกจังหวะนี้ไอซ์ ตัดไว้ได้เกม คือล่าเหยื่อโอ้โหโดนไปแล้วครับผม โต้ครับ ยิงสังหารอีกเชียง 81ครับโดนตอกย้ำไปอีกลูกหนึ่งครับ3-0นะครับผมสู้ต่อไปครับสู้ต่อไปครับ รบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วนะครับ เป็นไรครับเดี๋ยวไปแก้เกมในนัดหน้าก็ได้ครับจังหวะนี้มาดูเกมนี้ยังไม่จบครับไอซ์แทงเผื่อมาจังหวะนี้ เบียดบังไว้ได้โอ้โหเล่นอันตรายครับลูกนี้บอลหน้าโกอันตรายโดนดักไว้ได้แล้วจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้โหยังเซฟไว้ได้เหนียวอยู่ครับ โอ้ลูกนี้เกือบโดนอีกแล้วครับ พยายามออกบอลให้เร็วครับอย่าเล่นหน้าโกตัวเองนะครับไม่งั้นจะโดนตัดบอล transition เร็วครับเพราะว่าทางด้านของไอซ์ก็ pressing เข้ามาสูงเลยทีเดียวนะครับโยนเข้ามาจังหวะชกออกไปครับผู้รักษาประตูของเกม ดักบอลไว้ได้ครับจะได้โต้หรือไม่โอ้โห เลี้ยงแตะลงมาโอ้โหยังโดนสกัดไม่ได้ครับโอ้โห ทางด้านไอซ์ก็เล่นไล่ pressing กันแบบว่าโดนบีบนะครับ บีบ pressing โอ้โหโดนบีบ pressing 2-3 ตัวเลยฮะ วันนี้ยังทะลุทะลวงไม่ได้ยังดักบอลไว้ได้ครับลูกนี้ อ้าวจังหวะนี้เป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่าฟาวล์ ลูกฟาวครับวันนี้ได้โยนเข้าไปครับ โยนเข้ามาครับจังหวะนี้เกมจะได้ลุ้นโอ้โหล้น ไปเยอะครับขึ้นไปเยอะครับผู้รักษาประตูของ เลเชคไอซ์ครับก็รับไม่ได้จบเกมครับผมก็ท่านไอซ์ก็ไอซ์ราชันคองจิกก็ชนะไป3-0นะ